สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
กลับเข้าสู่รายการประกันวันนี้กันต่อค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะในช่วงของสีสันประกันภัย ก็ยังมีเรื่องราวของกิจกรรมดีๆนะคะของบริษัทประกันภัยต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีบริษัทอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงนี้ค่ะ บริษัท AIA ประเทศไทยขอเชิญผู้ที่รักการวิ่งและมีดนตรีในหัวใจ ร่วมกิจกรรมการวิ่งบนเส้นทางแห่งเสียงเพลงกับแนวดนตรีสุดฮิปในงาน The Music Run by AIA มหกรรมการวิ่งบนเส้นทางแห่งเสียงดนตรีสไตล์ interactive บนเส้นทางกว่า 5 กิโลเมตร ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศ ร่วมสนุกไปกับเหล่าคนดนตรีและเซเลบริตี้สุดฮอตของเมืองไทย นอกจากกิจกรรมการวิ่งบนเส้นทางแห่งเสียงดนตรีแล้ว ผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานยังสามารถร่วมสนุกเพื่อ warm up ทางดนตรีกันก่อนวันงานจริง ในกิจกรรม Your Music Your Beat เลือกดนตรีที่ใช่จังหวะที่ชอบด้วยตัวเอง โดยร่วมโหวตเพลงที่ชื่นชอบทางระบบออนไลน์ เลือกเพลงโปรดจากแนวเพลงทั้ง 5 ประเภท ซึ่งเพลงที่ได้รับการโหวตสูงสุด 5 เพลงในแต่ละประเภท จะถูกนำไปเปิดในโซนดนตรีของแนวเพลงนั้นๆ ในวันจัดงานจริง ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรม สามารถลงทะเบียนได้ที่ www.themusicrun.com/event/thailandbangkok หรือที่ Ari Running Concept Store ตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคม เป็นต้นไป ราคาบัตรเพียงใบละ 700 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมงานทุกท่านจะได้รับชุดอุปกรณ์การวิ่ง ได้แก่เสื้อ Dry Fit ของงาน The Music Run by AIA พร้อมถุงบรรจุของที่ระลึกอื่นๆ อีกมากมาย TQM โบรกเกอร์ประกันภัยรายใหญ่ เผยถึงกลยุทธ์และแผนการดำเนินธุรกิจในครึ่งปีหลังของปี 2557 เดินหน้าออกผลิตภัณฑ์ใหม่ให้บริการถึงทุกที่ทั่วไทย และนำทัพคาราวานมหกรรมคนสร้างสุขไปคืนความสุขให้คนไทยทั่วประเทศ หลังครึ่งปีแรกประกาศตัวเลขตามเป้า สำหรับกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจในช่วงครึ่งปีหลังนี้ TQM ยังคงเน้นการดำเนินงานตามกลยุทธ์ 4 New Strategy ของบริษัทที่ได้ประกาศไปเมื่อต้นปี นโยบายหลักที่ปฏิบัติมาอย่างถูกทางในการเป็นผู้นำการบุกเบิกผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มีแนวทางการใช้ชีวิตในทุกรูปแบบ นโยบายในการดำเนินงานเชิงรุกท่ามกลางการแข่งขันอย่างรุนแรง โดยส่งทีมขายแบบ Face to Face ไปเยี่ยมลูกค้าและประชาชนในทุกจังหวัด พร้อมให้คำปรึกษาและนำเสนอผลิตภัณฑ์ประกันภัยและประกันชีวิตที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนและแข็งแกร่ง และ TQM ก็ไม่ลืมการตอบแทนสังคมเช่นเดิม สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง TQM คือประกันภัยโรคมะเร็ง 2 เด้งมะเร็งฮิต โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายสูงเป็นอันดับที่ 1 ของคนไทยต่อเนื่องมานานกว่า 13 ปี ตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นมา และจากข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุขพบว่าคนไทยป่วยเป็นโรคมะเร็งเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเพื่อลดความสูญเสียหรือความเสี่ยงในการรักษาตัวจากมะเร็ง การเลือกความคุ้มครองของประกันภัยที่เหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง TQM จึงได้เปิดตัวกรมธรรม์ใหม่ ประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งทั้งหญิงและชาย สุดคุ้มกับเบี้ยประกันภัยที่จ่ายง่ายสบายกระเป๋าเริ่มต้นที่วันละไม่ถึง 10 บาท ให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งทุกชนิด แต่ยกเว้นมะเร็งผิวหนัง ไม่ต้องตรวจสุขภาพจ่ายทันทีเต็มวงเงินประกัน พิเศษหากพบว่าเป็นโรคมะเร็งฮิตในเพศหญิง ได้แก่มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ หรือโรคมะเร็งฮิตในเพศชาย ได้แก่มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ รับความคุ้มครองเพิ่มเติมสูงสุดอีก 200,000 บาท รวมไปถึงประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลอุ่นใจวัยทำงาน TQM ได้เปิดตัวแผนประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล ที่ให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสำหรับคุณ กับประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลอุ่นใจวัยทำงาน ที่คุ้มครองอุบัติเหตุและหนี้สิน โดยรับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิต สูญเสียอวัยวะ สายตา หรือทุพพลภาพถาวรโดยสิ้นเชิง สูงสุด 1,500,000 บาท และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาติดตามรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ